สวัสดีครับก็มาติดตาม Apple Daily นะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ภาพรวม ตลาดหุ้นทางฝั่งยุโรปและอเมริกาวันนี้ก็ไม่มีการขยับขับเคลื่อนอะไรกันมากนะครับก็โดยทิศทางรวมก็ยังถือว่าทรงตัวนะครับโดยทางยุโรปเนี่ยปรับตัวขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวในประเทศก็เป็นข่าวการควบรวมกิจการผลประกอบการที่ออกมาดีนะครับส่วนทางอเมริกาเองกลุ่มค้าปลีกวันนี้ก็ปรับตัวลดลงในส่วนหลักๆของวันนี้ของอเมริกาก็ตามในส่วนของ อี ไอ เอ จะรายงานในส่วนของสต็อกน้ำมันดิบนะครับสิ้นสุด วันที่สามพฤศจิกายนนี้ก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลนะครับในส่วนของประมาณการราคาน้ำมันดิบของ อี ไอ เอ ก็ ปรับราคาประมาณการราคาน้ำมันดิบปีนี้นะครับเวสเวสเท็กซัสนะครับขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดแปดแปด แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเขาคาดว่าราคาน้ำมันดิบจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง นะครับในส่วนของการประชุมโอเปกท่าทีของซาอุก็ยังเหมือนเดิมก็คือ จะยังไม่ยอมลดกำลังการผลิตลงนะครับซึ่งก็ยังกดดันให้ราคาน้ำมันดิบในส่วนของเวสเท็กซัสเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลดลงนะครับส่วน ภาพรวมๆก็เหมือน ตลาดนักลงทุนยังรอทิศทางความชัดเจนของไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินของเฟด อี ซี บี บี โอ เจ นะครับเงินทิศเพราะงั้นทิศทางโฟลของเงินต่างๆนะครับมันก็ยังดูชะลอตัวนะครับค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าก็กดดันราคาสินค้าโภคภัณฑ์เงี้ยทำให้ตลาดก็ยังถือว่ามันผันผวนในทิศทางที่ยังไม่ชัดเจนตลาดก็ยังขยับขับเคลื่อนอะไรไปไหนไม่ ไปไหนได้ไม่มากนักนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆซึ่งตลาดก็คงจะอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ของเราวันนี้ผลกระทบเป็นไงบ้างจากการประมูล
ครับ
สี่จี
สำหรับตัวตลาดบ้านเรานะครับตัว SET Index เมื่อวานนะครับก็มีแรงขายออกมานะครับก็ปิดลบไปนะครับ แปดจุดสองสาม จุดนะครับก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายของเมื่อวานเนี่ยก็อยู่ที่ สามจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับโดยที่ดัชนีนะครับก็อ่อนตัวลงต่อเนื่องนะครับก็หลุดระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมานะครับก็ปิดที่แนวรับสำคัญเนี่ยที่ตรง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดนะครับโดยเครื่องมืออย่าง เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับก็มีทิศทางปรับตัวลงต่อนะครับก็ทำให้วันนี้เนี่ยเราก็คาดว่านะครับตัวแนวโน้มดัชนีวันนี้มีโอกาสแกว่งตัวหลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดลงมาได้นะครับก็แนะนำครับสำหรับนักลงทุนทั่วไปเนี่ยก็ให้ขายลดพอร์ตนะครับแล้วในจังหวะ rebound นะครับแล้วก็อาจจะออกมา wait and see ดูก่อนนะครับสำหรับตัวนักลงทุนที่ลักษณะของเก็งกำไร day trade นะครับก็อาจจะ short ออกมาก่อนนะครับแล้วก็รอซื้อกลับแถวบริเวณแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดนะครับแล้วก็เก็งกำไรนะครับมอง gap สั้นๆนะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดครับในส่วนของตัว sector update นะครับวันนี้เนี่ยก็มีหุ้น ไอ พี โอ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับเป็นในส่วนของตัวตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับก็ตัวราชาเฟอร์รี่นะครับหรือว่า อาร์ พี เนี่ยก็ตัวนี้นะครับก็มีราคา par อยู่ที่หนึ่งบาทนะครับราคา ไอ พี โอ ที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยก็อยู่ที่สิบสองบาทครับก็มีจำนวนหุ้นที่เอาเข้ามานะครับแปดสิบสาม แปดสิบสามล้านหุ้นนะครับก็โดยตัวบริษัทตัวราชาเฟอร์รี่นะครับก็ให้บริการท่าเรือโดยสารนะครับแล้วก็ท่าเรือขนส่งทางท่าเรือด้วยเรือเฟอร์รี่นะครับก็เป็นเส้นทางกับพวกเกาะสมุยเกาะพะงันแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็นะครับก็รวมถึงให้บริการท่าเรือท่าเทียบเรือด้วยนะครับแล้วก็จำหน่ายสินค้าบน ท่าเรือแล้วก็ในเรือโดยสารนะครับสำหรับตัวบริษัทนะครับที่เมื่อวานประกาศงบออกมานะครับงบไตรมาสสามดีเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว Global นะครับตัว Ichi แล้วก็ iLink อี เอ เอส วี โอ เอ สวัสดิ์ ที วี โอ แล้วก็ บี เอ ที โอ จี นะครับผม
ครับตัว Fast Trade
Fast Trade นะครับตัวแรกนะครับก็ อี อี นะครับแท่งเทียนเนี่ยปรับตัวขึ้นร้อนแรงต่อเนื่องนะครับพร้อมด้วย volume เนี่ยที่หนุนเข้ามาสอดคล้องกับ เอ็ม เอ ซี ดี เองนะครับที่ยังส่งสัญญาณ bullish อยู่นะครับเราคาดว่านะครับราคาเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับเบื้องต้นเนี่ยเป้าหมายแนวต้านระยะสั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก ถึง หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับแนวรับเราให้ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับจุด stop loss ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ครับตัวต่อไปนะครับ อี พี จี นะครับแท่งเทียนเนี่ยส่งสัญญาณ bullish นะครับล่าสุดเนี่ยทำ new high นะครับพร้อมแรงหนุนจาก volume แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ที่เริ่มยกตัวขึ้นนะครับเบื้องต้นแนะนำให้ trading ต่อนะครับโดยเราประเมินเป้าหมายแนวต้านแรกไว้ที่ สิบบาทสามสิบ นะครับแนวรับเราวางไว้ที่ เก้าบาทหกสิบ แล้วก็จุด stop loss ที่ เก้าบาทห้าสิบ ครับตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ท็อป นะครับภาพทางเทคนิคเนี่ยล่าสุดเนี่ยยังอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่นะครับแท่งเทียนเนี่ยก็ได้ breakout กรอบสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับพร้อมด้วยปริมาณการซื้อขายที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นบวกกับ สัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี เองเนี่ยที่เริ่มตัดเส้น Signal Line นะครับ ราคานะครับมีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้านระยะสั้นที่บริเวณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ นะครับ แนวรับเราให้ไว้ที่ ห้าสิบหกจุดห้า นะครับ ส่วนจุด stop loss ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า ครับ มาต่อกันที่ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับวันนี้นะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนะครับ เราเน้นเปิดสถานะ long นะครับใน เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งห้า แถวบริเวณแนวรับระยะสั้นที่ แปดร้อยแปดสิบ นะครับ เพื่อลุ้นการ rebound ของดัชนีนะครับ พร้อมทั้งตั้งจุดตัดขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดว่าดัชนีเนี่ยปรับตัวหลุดแนวรับลงมานะครับ แล้วก็ส่วนระยะกลางนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็เราให้เปิดทยอยเปิดสถานะที่บริเวณ แปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็หลุดลงมาแล้วนะครับ ก็ยังคงคำแนะนำถือสถานะ short อยู่นะครับใน เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งห้า นะครับ เนื่องจากว่า เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ Slow Sto เองเนี่ยยังส่งสัญญาณลบอย่างต่อเนื่องนะครับ พร้อมให้แนวรับแนวต้านระยะกลางไว้ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสามถึงเก้าร้อยสาม จุดครับ
ครับ earning บ้านปูเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็เมื่อวานเราก็ไป meeting ในส่วนของตัวบ้านปูนะครับ ก็บ้านปูเนี่ยสำหรับตัวไตรมาสสามนะครับก็รายงานผลขาดทุนสุทธิออกมานะครับ เจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะครับ ก็หลักๆเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากตัวภาษีจ่ายที่เพิ่มมากขึ้น ก็เป็นในส่วนของตัว defer tax นะครับ ก็เกิดจากการอ่อนค่าของเงินบาทนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยไอตัวผลการดำเนินงานหลักนะครับในส่วนของตัวธุรกิจถ่านหินนะครับ ก็ในไตรมาสนี้ก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ ด้วยผลจากการที่เขาควบคุมต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โดยเหมืองที่อินโดนีเซียนะครับก็ โดยปริมาณขายเนี่ยแล้วก็ราคาขายเนี่ยก็ทรงตัวนะครับจากไตรมาสก่อนนะครับ แต่ว่าต้นทุนของเขาเนี่ยในส่วนของตัวต้นทุนน้ำมันดีเซลนะครับแล้วก็ตัวอัตราส่วนการเปิดหน้าดินต่อถ่านหินเนี่ยหรือ stepping ratio เนี่ยเขาก็ปรับตัวลงอย่างมีนัยสำคัญครับก็ส่งผลให้ตัว gross margin เนี่ยในไตรมาสนี้ก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ จากระดับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในงวดไตรมาสสองเนี่ยขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเดียวกับในเหมืองของตัวออสเตรเลียนะครับก็ได้รับผลบวกเช่นกันนะครับจากตัวปริมาณการขายเนี่ยที่เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับก็อยู่ที่ สามจุดสี่ ล้านตันนะครับเนื่องจากในส่วนของตัวไตรมาสนี้เขาไม่มีการเคลื่อนย้าย longwall นะครับก็ทำให้ตัว gross margin เนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นเช่นกันนะครับไตรมาสนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่น่าผิดหวังก็คือว่าส่วนของตัวธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับที่ไม่เป็นไปตามคาดนะครับทั้งในส่วนของตัวโรงไฟฟ้า บี แอล ซี พี นะครับที่มีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับต่อเนื่องมาจากไตรมาสก่อนนะครับประกอบกับไอตัวประสิทธิภาพในการดำเนิน ประสิทธิภาพในการเดินเครื่องของโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ยังไม่ได้เต็มที่นักนะครับขณะที่มันมีส่วนที่เขาต้องรับรู้ผลขาดทุนจากตัวโรงไฟฟ้าหงสาเฟสหนึ่งเข้ามาด้วยนะครับจำนวน เก้า ล้านเหรียญนะครับสหรัฐเนี่ยเนื่องจากตรงนี้เนี่ยมาจากค่าเงินบาทที่อ่อนนะครับก็เลยทำให้ขาดทุนทางด้าน เอฟ เอ็กซ์ ไปนะครับประกอบกับมีการรันที่ไม่เต็มที่ด้วยนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ส่งผลให้ในงวดเก้าเดือนนะครับของปีนี้นะครับบ้านปูเนี่ยก็มีผลขาดทุนสุทธิอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับสำหรับตัวแนวโน้มในช่วงไตรมาสที่สี่นะครับก็คาดว่าตัวธุรกิจเนี่ยจะกลับมาก่อนอ่อนตัวอีกครั้งครับจากปริมาณการขายในส่วนของตัวถ่านหินของเหมืองออสเตรเลียออสเตรเลียนะครับก็ลดลงนะครับเนื่องจากมีการย้าย longwall ในเหมืองของเหมืองแมนดาลองนะครับก็รวมถึงคาดว่าต้นทุนการผลิตของเหมืองอินโดเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นด้วยตามราคาน้ำมันดีเซลนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คาดว่าจะสามารถรับรู้กำไรในส่วนของตัวธุรกิจโรงไฟฟ้า ทั้งโรงไฟฟ้าอันใหญ่ๆก็คือ บี แอล ซี พี เนี่ยเพิ่มขึ้นมา Q on Q นะครับเพราะว่าไม่มีแผนที่จะซ่อม turnaround แล้วนะครับแล้วก็บวกกับตัวโรงไฟฟ้าหงสาเฟสหนึ่งเนี่ยก็คาดว่าอัตราการการใช้กำลังการผลิตเนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับปกติส่วนในเฟสสองเนี่ยก็เริ่ม ซี โอ ดี แล้วนะครับตามแผนเนี่ยก็ ซี โอ ดี ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็คาดว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยพยุงกำไรในส่วนของตัวไตรมาสสี่เอาไว้ได้นะครับส่วนภาพรวมกำไรสุทธินะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะครับเราก็คาดว่าจะลดลงจากปีก่อนค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากถูกกดดันจากตัวธุรกิจถ่านหินนะครับที่ยังไม่ฟื้นตัวเนี่ยทั้งนี้ก็เชื่อว่าในปีถัดไปเนี่ยในปี ห้าเก้า นะครับผลการดำเนินงานเนี่ยก็น่าจะกลับมา เติบโตขึ้นอีกครั้งนะครับด้วยแรงหนุนจากตัวโรงไฟฟ้าหงสานะครับที่จะเริ่มรับรู้ส่วนแบ่งกำไรเนี่ยทั้งสามเฟสเนี่ยเข้ามานะครับ ส่วนประเด็นในการนำตัวบ้านปูพาวเวอร์นะครับหรือ บี พี พี เนี่ยเข้าจดทะเบียนในตลาดเนี่ยทางผู้บริหารเนี่ยเขาก็ยังบอกเหมือนเดิมครับก็คาดว่าจะเกิดขึ้นได้ในช่วงต้นปีหน้านะครับโดยที่ตัวบ้านปูพาวเวอร์นะครับก็ ตั้งเป้านะครับว่าจะมีกำลังการผลิตไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย เมกะวัตต์นะครับภายในปีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับซึ่งก็จะตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถสร้างรายได้และก็กำไรได้อย่างสม่ำเสมอให้กับบริษัทนะครับก็ไปลดในส่วนของความผันผวนในส่วนของตัวธุรกิจถ่านหินลงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับฝ่ายวิจัยเนี่ยก็ประเมินว่าณตอนนี้นะครับราคาถ่านหินเนี่ยก็ อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักประมาณหนึ่งปีนะครับก่อนจะเริ่มฟื้นตัวเนี่ยเนื่องจากภาวะอุปทานส่วนเกินเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับเราจึงแนะนำในส่วนของตัวบ้านปูเนี่ยให้แนะนำเพียงแค่ซื้อเก็งกำไรเท่านั้นนะครับก็อ้างอิงมูลค่าพื้นฐานจาก Bloomberg Consensus นะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสองห้า บาทนะครับก็คิดเป็น upside จากราคาปิดเมื่อวานเนี่ยก็อยู่ที่ราวประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับในส่วนของ earning ของตัว ไทยยูเนียนโฟรเซ่นนะครับก็ไตรมาสสามก็รายงานในส่วนของกำไรสุทธิออกอยู่ที่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก พันล้านบาทนะครับก็ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็แต่เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับในส่วนของงบ Q on Q ที่ปรับตัวดีขึ้นก็เนื่องจากในส่วนของผลประกอบการที่ฟื้นตัวนะครับแล้วก็ในไตรมาส ที่ผ่านมาก็ในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ loss ก็ลดลงนะครับในตัว net margin ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับไตรมาสสอง ที่ผ่านมาอยู่ที่ สี่จุดหก นะครับซึ่งถ้าหากไม่รวมรายการในการซื้อกิจการที่มูลค่า เก้าสิบ ล้านบาทเนี่ยกำไรสุทธิของ ที วี เอฟ ก็จะเพิ่มขึ้นจะลดลงเพียง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับในส่วนของทิศทางผลประกอบการของ ที วี เอฟ ในปีนี้เนี่ยอ้างอิงจาก Bloomberg Consensus เนี่ยก็คาดว่ากำไรสุทธิทั้งปีจะอยู่ที่ ห้าจุดหก พันล้านบาทนะครับก็ฟื้นตัว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับในส่วนของราคาเป้าหมายก็ให้ไว้ที่ ยี่สิบสอง บาท ราคาเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ยยังมี upside อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แนะนำซื้อนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มโรงแรมนะครับตัวเอราวัณก็รายงานในส่วนของกำไรในไตรมาสสามก็รายงานขาดทุนสุทธิ อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ หลักๆในส่วนของตัวเอราวัณไตรมาสสามรายได้รวมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ล้านบาทนะครับก็ฟื้นตัวดีขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับในส่วนของ EBITDA margin ก็ฟื้นตัวมาอยู่ที่ระดับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับไตรมาสสามปีก่อนที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ส่งผลให้ในส่วนของ ก็ในส่วนของ bottom line ในไตรมาสสามที่ผ่านมาก็ขาดทุนลดลงนะครับจาก จากไตรมาสสามปีก่อนที่ขาดทุน แปดสิบสาม ล้านบาทก็ลดลงเหลือแค่ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับในส่วนของทิศทางผลประกอบการเราก็คาดว่าในส่วนของไตรมาสสี่ในส่วนของอัตราการเข้าพักก็ยังน่าจะฟื้นตัวดีครับเนื่องจากหลังจากเหตุการณ์ที่ราชประสงค์แล้วเนี่ยยอดนักเที่ยวยอดนักท่องเที่ยวก็ยังคงขยายตัวดีอยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของทางโรงแรมก็มีการเปิดโรงแรมในกลุ่มที่เรียกว่า กลุ่ม budget นะครับซึ่งเป็นโรงแรม ที่คิดราคาห้องพักถูกนะครับก็มีการในไตรมาสสามนี้ก็จะเปิดหนึ่งที่ที่พิษณุโลกแล้วก็จะมีเปิดอีกสี่แห่งนะครับในช่วงไตรมาสสี่นะครับภาพรวมๆในส่วนของกำไรสุทธิของเอราวัณก็คาดว่าปีนี้จะกลับมา turnaround นะครับจากปีก่อนที่ขาดทุนหนึ่งร้อยสิบสองล้านบาทปีนี้คาดว่าน่าจะกลับมาเป็นกำไรสุทธิอยู่ราวสองร้อยล้านบาทนะครับในส่วนของราคาอ้างอิงของ Bloomberg Consensus ก็ประเมินราคาเอราวัณอยู่ที่ สี่จุดเก้าเจ็ด บาทนะครับเทียบกับราคาปัจจุบันก็ยังมี upside อยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังแนะนำซื้อเหมือนกันนะครับในส่วนของเอราวัณ ในส่วนของภาพรวม Index วันนี้ก็คงต้องติดตามในส่วนของรายงานผลประกอบการของตัวปตท.ที่จะออกมานะครับแล้วก็ เย็นวันนี้เช้าวันพรุ่งนี้ทาง เอ็ม เอส ซี ไอ ก็จะมีการปรับในส่วนของ รีวิวนะครับก็จะมีการเพิ่มอาจจะเพิ่มน้ำหนักหรือนำหุ้นเข้าหุ้นออกเนี่ยช่วงเช้าเดี๋ยวเราจะรู้ว่า จะมีตัวไหนบ้างนะครับในส่วนของภาพรวมตลาดก็ให้ยังให้ดูแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดบวกลบนะครับถ้ายืนไม่ได้อาจจะต้องลดพอร์ตลงมาหน่อยเพราะตลาดมันก็มีโอกาสที่จะซึมตัวลงนะครับเพราะแนวรับหลักๆในตลาดอาจจะซึมตัวลงมาแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดได้เลยก็คงต้องวางกลยุทธ์ในกรณีที่หลุดก็คืออาจจะ short against port ลงไปก่อนแล้วก็รอรับกลับในช่วงอ่อนตัวนะครับเพราะถ้าอ่อนตัวลงมาเราก็คิดว่ามันก็คงจะ ถอยลงมาไม่เยอะมากก็แถวแถวแย่สุดคงแถวแถว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ในตลาดมันก็คงจะรับอยู่นะครับก็วางกลยุทธ์ลักษณะนี้คือถ้าหลุดก็ short against port ไปก่อนไปรับต่ำนะครับในส่วนของภาพรวม Apple Daily ประจำวันนี้ก็ขอจบรายงานเท่านี้นะครับก็ติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ